ทุกคนเห็นอะไรในมือของดิฉันกันไหมคะ เห็นไหมคะว่าคืออะไรคะทุกคน นี่เขาเรียกว่าตาลปัตรทุกคนตาลปัตรอันนี้จะไม่เหมือนตาลปัตรตามวัดทั่วไปทุกคนบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่เหมือนกันนะคะตาลปัตรนี้เขาจะเขียนว่า 400 ปีเขาเขียนว่า 400 ปีแห่งการสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พ.ศ. 2148 ถึง 2548 ค่ะทุกคนนี่เลยนี่เขาจะเขียนไว้เป็นผ้าทุกคนเนี่ยค่ะจับแล้วเป็นผ้านะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะจับแล้วเป็นผ้าทุกคน ตั้งแต่เราเปิดพิพิธภัณฑ์มานี่อันนี้เจอเป็นอันแรกเลยใช่ไหมคะผู้พัน
เจออันแรก
อันแรกเลยเนาะเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้นี่เป็นอันแรกนะทุกคนซึ่งผู้พันไก่ก็ได้มาไม่นานนี่เองทุกคนบอกแล้วไงเขาว่าอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆทุกคนให้ติดตามเฟซพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่ให้ดีทุกคนเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างท่านจะไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตซึ่งแอดเองบอกได้เลยว่าแอดเองก็เพิ่งเคยเห็นของหลายๆอย่างเหมือนกันว่ามันคืออะไรเพราะมันหายากมากๆทุกคนไม่ใช่ว่าเป็นของที่หาง่ายนะทุกคนคือคนที่เก็บของพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนใครก็จะเก็บได้ทุกคนโดยเฉพาะผู้พันไก่เนี่ยนะเป็นผู้ที่เก็บสะสมมาด้วยตนเองตลอด30 ปีเขาเรียกว่าบางคนบอกว่าเวลามาพิพิธภัณฑ์ก็บอกว่า ผู้พันไก่ก็พูดจนจบแบบพาเดินจนเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วคนจะกลับแล้วก็จะถามบอกว่าแล้วรูปผู้พันไก่อยู่ตรงไหนครับอยากจะเห็นรูปเจ้าของพิพิธภัณฑ์ว่ารูปเจ้าของพิพิธภัณฑ์ติดอยู่ตรงไหน ขำก็จะตายทุกคนที่ไหนได้ผู้พันไก่บอกว่าผมนี่แหละครับผู้พันไก่เขาบอกเอ้าตายแล้วเขาบอกว่า เด็กๆวัยรุ่นนะเขาบอกว่าเขาก็นึกว่าผู้พันไก่เป็นคนที่จากไปแล้วก็คืออาจจะเป็น รุ่นแบบรุ่นทวดรุ่นปู่รุ่นตาอะไรนู่นไป คือส่วนใหญ่
เหลือแต่รูป เหลือแต่รูปติดผนัง
ประมาณเขาคิดว่าเหลือแต่รูปติดผนังเขาไม่คิดจะเป็นคนคนนี้ทุกคนนั่นแหละหลายๆคนถึง แปลกใจว่าทำไมผู้พันไก่ถึงสามารถเก็บของได้เป็นหมื่นชิ้นก็เพราะว่าความชอบ เขาเรียกว่าความชอบจริงๆความรักจริงๆและยังเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้าชมฟรีและจะเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าชมฟรีตลอดไปทุกคนเพราะว่าคอนเซปต์ของผู้พันไก่ก็คือ เราเข้ามาพูดคุยเราเข้ามาเป็นเพื่อนกันเราเข้ามาเป็นผู้ติดตามใน Facebook ให้กำลังใจกันใน Facebook ให้กำลังใจในการเขาเรียกว่าเวลาเราลงอะไรก็ให้กำลังใจกดถูกใจบ้างทักทายกันบ้างคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือนั่นก็คือความสุขของการที่ผู้พันไก่บอกว่าเราได้เก็บของและมีคนทักทายเราเข้ามามีคนรู้จักเราเพิ่มเข้ามาก็ถือว่าเป็นความสุขของชีวิตแล้วทุกคนนี่คือความสุขของเรานั่นเองทุกคนถ้าใครสนใจนะคะด้านในพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเรานะคะมีของแปลกใหม่ของหายากของเขาเรียกว่าของจำนวนนับหมื่นชิ้นทุกคนถ้าคนอยู่ข้างนอกเนี่ยจะเข้าใจว่า คงไม่ค่อยมีของอะไรหรอกมั้งเพราะว่าเวลาไปที่อื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแต่รูปภาพติดแล้วก็จะมีคำบรรยายต่างๆเช่นรูปนี้นะติดไว้จะเป็นความหมายอย่างงู้นอย่างนี้เดินมาต่อไปติดนึงก็มีตู้อยู่สักหน่อยนึงแล้วก็จะมีของสักชิ้นนึงแล้วก็มองเข้าไปตู้มันคืออะไรไม่ใช่ค่ะทุกคนของในพิพิธภัณฑ์เรามีเป็นหมื่นชิ้นจริงๆถ้าคุณจะมานะคะถ้าคนชื่นชอบจะมาจริงๆนะคุณต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย3 ชั่วโมง นะคะทุกคนจริงๆเลยแต่ถ้าประเภทแบบรวดเร็วรวดเร็วคุยแบบโอ้โหแป๊บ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 นะคะทุกคนแป๊บแป๊บนี่แป๊บ1 ชั่วโมงนะคะไม่ใช่แป๊บแป๊บ10 นาทีเดินออกนั่นคือถ้า10 นาทีเดินออกคือเดินไปเนี่ยยังไม่ได้รู้อะไรสักอย่างเดินปุ๊บออกปั๊บนั่นแหละคือมาดูเฉยๆว่าพอมีอะไรบ้างแค่นั้นเองค่ะถ้าใครสนใจนะคะพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเราเปิดให้เข้าชมฟรีมีของโบราณให้ชมนับหมื่นชิ้นเปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อพระชินราชเพียง 500 เมตรทุกคนหรือจุดสังเกตง่ายๆคือสี่แยกไฟแดงที่มีกำแพงเมืองใหญ่ๆและมีหมวกใบใหญ่ๆอยู่บนกำแพงนั่นเองค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกวันเสาร์ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ